สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมในวิชาหลักรัฐศาสตร์นะครับเป็นครั้งที่3ที่เราเจอกันแล้วนะครับครั้งที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐศาสตร์กับศาสตร์สาขาต่างๆที่ได้พูดไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการจัดองค์การทางการเมืองทั้งในอดีตและปัจจุบันนะครับเริ่มจากไหนก่อนนะครับอย่างแรกนะครับ การจัดองค์การทางการเมืองในอดีตนะครับเน้นว่าในอดีตก่อนนะครับเริ่มจาก 1. การรวมตัวกันเป็นเผ่าชนลักษณะของการรวมกันเป็นเผ่าชนเนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนโดยลักษณะของเผ่าชนจะมีลักษณะสำคัญดังนี้นะครับอย่างแรกครับ อยู่ในพื้นที่ที่แน่นอนก็คือมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่สเปะสปะนะครับรวมตัวกันเป็นเผ่าชนเนี่ยคือ 1. ต้องมีที่อยู่ที่ชัดเจนเป็นหลักแหล่งนะครับอันที่2ครับมีภาษาและวัฒนธรรมที่ยึดเหนี่ยวร่วมกัน เช่นคนไทยนะครับมีภาษาไทยเป็นภาษาหลักแต่ในการรวมตัวกันแต่ละที่เนี่ยการพูดการแสดงออกจะไม่เหมือนกันเช่น ภาคเหนือ ก็อู้กับเมืองนี้นะครับภาคอีสานก็พูดอีสานภาคใต้ก็เป็นแหล่งใต้อย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยลักษณะพวกนี้เขาเรียกว่ามีภาษาที่เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องการจะเน้นให้เราทราบนะครับก็คือวัฒนธรรม ก็คือประเพณีสิ่งดีงามที่ยึดเหนี่ยว ไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระทำบุญการแห่เทียนเข้าพรรษาประเพณีต่างๆเช่นสงกรานต์ก็ได้นะครับถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่แต่ละกลุ่มแต่ละเผ่าชนมีที่ยึดเหนี่ยวร่วมกันนะครับอันที่3ครับเคารพบูชาบรรพบุรุษรวมไปถึงเทพยดาฟ้าดินเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเรานั่นเองนะครับลักษณะของเผ่าชนอันที่2ครับแปรสภาพจากเผ่าชนเป็นนครรัฐกล่าวคือนะครับเมื่อครอบครัวเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นสังคมโตขึ้น อะไรมันเพิ่มขึ้นมาครับ 1. ประชากรเมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้นแล้วเป็นไงครับขาดแคลนอาหารขาดแคลนที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นนะครับเผ่าชนเหล่านี้เนี่ยจึงเกิดการรวมตัวขึ้นเป็นนครรัฐดูดีนะครับสาเหตุคือ เมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้นความต้องการอาหารความต้องการที่อยู่อาศัยความต้องการพื้นที่ต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นต่อมานะครับอันที่3นะครับจากเผ่าชนแล้วกลายเป็นนครรัฐอันที่3คือรวมตัวกันเป็นจักรวรรดิหรือรัฐประชาชาตินะครับรัฐประชาชาติสาเหตุเดียวกันหมดเลยนะครับเกิดขึ้นจากว่า 1. ประชากรเพิ่มมากขึ้นมีความต้องการที่อยู่อาศัยมีความต้องการอาหารเพิ่มมากขึ้นจากเผ่าชนกลายเป็นนครรัฐกลายเป็นจักรวรรดิจนถึงขั้นว่ารวมตัวกันเป็นรัฐประชาชาติรัฐประชาชาติคืออะไรครับคือประเทศ สาเหตุหลักๆนะครับ เกิดขึ้นจากว่าประชากรเพิ่มมากขึ้น ความต้องการเนื้อที่พื้นที่ความต้องการอาหารเพิ่มมากขึ้น จึงเกิดการรวมตัวกันขึ้น ไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันนะครับ ไม่มีใครสามารถอยู่คนเดียวในโลกได้ ต้องมีการติดต่อสัมพันธ์ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยน มีการอยู่ร่วมกัน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่คือลักษณะสำคัญในการจัดองค์การทางการเมืองในอดีตนะครับ ก็คือจากครอบครัวกลายเป็นเผ่าชน จากเผ่าชนกลายเป็นนครรัฐ จากนครรัฐกลายเป็นจักรวรรดิ จากจักรวรรดิกลายเป็นรัฐประชาชาติหรือประเทศนั่นเอง นี่คือในอดีตนะครับ เรามาดูการจัดองค์การทางการเมืองในปัจจุบัน ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นประเทศไทยเลยนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจง่าย จากครอบครัวเหมือนกันนะครับ ครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวเป็นอะไรครับ เป็นหมู่บ้าน หลาย ๆ หมู่บ้านเป็นตำบล หลาย ๆ ตำบลเป็นอำเภอ หลาย ๆ อำเภอเป็นจังหวัด หลาย ๆ จังหวัดเป็นภาค หลาย ๆ ภาคเป็นประเทศนั่นเองนะครับ จุดประสงค์หลักของการรวมตัวกันทางการเมือง หรือการจัดองค์การนี้เกิดขึ้นจากว่ามนุษย์คนเรานะครับ ไม่สามารถอยู่คนเดียวในโลกได้ ต้องมีการรวมกลุ่ม ต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รวมไปถึงการซื้อขายแลกเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ โดยสาเหตุหลักก็คือจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ที่มีข้อมูลล่าสุดคืออันดับหนึ่งยังเป็นประเทศจีนนะครับ อันดับ 2 เป็นอินเดีย อันดับ 3 เป็นอเมริกา อันดับ 4 ใครครับ ในอาเซียนนะครับ อินโดนีเซียนะครับ ติดอันดับ 4 ของประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดนะครับนี่คือสาเหตุหลักของการรวมตัวกันทางการเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันสาเหตุหลักที่เราจำไม่ได้ก็คือว่าเกิดจากว่าจำนวนประชากรมันเพิ่มมากขึ้น ต้องการอาหารต้องการที่อยู่อาศัยเป็นต้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากคำถามให้พวกเราหาคำตอบผมด้วยว่า สาเหตุของการจัดองค์การทางการเมืองเกิดขึ้นจากอะไร มีสาเหตุอะไรทำไมให้ประชาชนเนี่ยประชากรต้องมารวมกลุ่มกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ